ปอเปี๊ยะข้าวยำใส่หมูย่างค่ะ เมนูสุดว้าวจากเชฟเทเบิลกินหนึ่งคำค่ะ ได้รสสัมผัสข้าวยำปักใต้และก็หมูย่างหอมคละคลุ้งไปด้วยเลยค่ะ นายจิรวัตรวีระพรสวรรค์น้องมิกรัวเชฟเทเบิลอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ เป็นหนุ่มสถาปนิกจากรั้วสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ชื่นชอบในการทำอาหารค่ะ เขาก็ได้คิดค้นแล้วก็รังสรรค์เมนูสุดว้าวเลยค่ะ
โอ
ด้วยการนำหมูย่างเมืองตรังอ่าของขึ้นชื่อใช่ไหมซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
้ ค่ะ
มาสร้างมูลค่าเพิ่ม มาเป็นส่วนผสมในข้าวยำอาหารดั้งเดิมของชาวใต้ค่ะ
อืม
นี่อย่างที่เราเห็น พอทานหนึ่งคำก็จะได้รสสัมผัสของข้าวยำปักใต้อ่าและก็หมูย่างเมืองตรังในเวลาเดียวกัน
เธอกินคำเดียวได้หลายรสชาติมากเลยนะคะ
ใช
ส่วนขั้นตอ่นการทำค่ะเริ่มจากเอาเครื่องข้าวยำที่เตรียมไว้เนี่ยใส่ลงในถ้วยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เติมน้ำบูดูลงไป
ค่ะ
แล้วก็เอาใบชะพลูเนี่ยมาเรียงกันปุ๊บ แล้วก็ตักข้าวยำวางบนใบชะพลู
อืม
หลังจากนั้นก็ใส่หมูย่างตามลงไป แล้วก็ม้วนม้วนพะเนียนะ ม้วนให้แน่เลยแล้วก็เอาไปชุบแป้งทอดกรอบ
อืม
เอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละค่ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเพื่อจะกินได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะลิ้มลองปอเปี๊ยะข้าวยำหมูย่างเนี่ยนะ
อืม
ก็สามารถไปได้นะ ที่ห้องอาหารกะช่องฮิลรีสอร์ท ตั้งอยู่เลขที่
ค่ะ
สี่สิบห้า หมู่เจ็ด ตำบลช่อง อำเภอนาโยง จังหวัดตรังนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สาม นั่นเองค่ะแล้งไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วยเด้
โอ้โฮ ตอนนี้พุงร้องมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ค่ะ
นี่
อยากจะฝากถึงน้องเชฟเทเบิลใช่ไหม
ว่า
เปลี่ยนจากไส้หมูย่างเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะน้องสาวหนูจะได้กินได้
เราจะได้กินด้วยใช่ไหม
<laughs> พออยากลองมากๆเลยก็คือเมื่อนึ่งคำใช่ไหม เราสามารถกินทั้งข้าวยำแล้วก็ไส้หมูย่างในเวลาเดียวกันทราบว่าพอกัดเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นสมุนไพร
นี่แถบจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังดูแลสุขภาพหรือว่าอยากจะลดความอ้วนไง
พันเพล
คือไม่ได้ไม่อยากกินเยอะ คือถ้ากินสามอย่างนี้ต้องกินข้าวยำก่อนหนึ่งชามถูกไหมถึงก็ต้องไปกินไส้หมูย่างอีกสักถ้วยหนึ่งเออ
อ่า กินนึ่งชามแล้วใช่ไหม
ถึงก็ต้องกินปอเปี๊ยะตามล่างเหลา มันต้องกินสามอย่างเลยนะ
อ้าว
ถึงมัน
อ๋อความคิดดี
ไล่อย่าง โอ้นี่กินคำเดียวจบ
<laughs> ความคิดดีเลยของเลยพี่ตำโอนี่กินหนึ่งคำได้ซ้ำอย่างในทีเดียวกัน
เออ แล้วก็ไม่ต้องกินมากด้วย
ใช่เลยไปลองชิมกันได้นะคะที่ร้านอาหารกระช่องหิวรีสอร์ทนะคะ
อืม นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดของการรังสรรค์เมนูใหม่ๆนะ
อืม
ให้พี่น้องประชาชนได้ลิ้มลองรสชาติ
ทราบว่าถ้ากัดคำเดียวนี่คือกรอบมากเนาะทั้งกรุบกรอบอือหือ
โอ้ ไม่ต้องหั่นค่ะ ส่งมาทางดูนั่นเดี๋ยวคลอดเอง ง่ายว่าลุยนะ
<laughs> ใช่เลยโอ้โหตอนนี้นี่คือตอนนี้อืม
ตอนนี้คือไม่ลงภาพให้เลยคือเหนื่อย
<laughs> พุ่งรองตามเลยนะคะ